สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับสารละลายนะคะวันนี้จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับสารละลายแล้วก็ดูหลักเกณฑ์ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะอ่าก่อนอื่นนะคะ มาทำความรู้จักกับสารละลายกันเลยสารละลายเนี่ยเป็นสารเนื้อเดียวนะคะอนุภาคของมันเนี่ยจะมีขนาดเล็กมากๆเลยนะคะเล็กกว่าสิบยกกำลังลบเจ็ดเซนติเมตรอีกนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยธาตุหรือสารประกอบตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะเอามาผสมกันนะคะโดยมีธาตุหรือสารประกอบชนิดหนึ่งจะเป็นตัวทำละลายอีกตัวก็จะเป็น ตัวละลายนะคะตัวละลายเนี่ยจะมีหนึ่งตัวหรือมากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะอ่ะ อันนี้ก็คือตัวทำละลายนะคะเอาใส่ลงไปแล้วก็อันนี้ตัวละลายใส่ลงไปผสมกันนะคะกลายเป็นสารเนื้อเดียว เรามาดูหลักเกณฑ์นะคะว่าตัวทำละลายกับตัวละลายเนี่ยมีหลักในการแยกยังไงนะคะ หลักการพิจารณาตัวทำละลายและตัวละลายมีอยู่สองอย่างนะคะอันแรกในกรณีที่ตัวทำละลายกับตัวละลายอยู่ในสถานะเดียวกันนะคะเราจะดูจากอะไรอ่ะดูจากสารนะคะตัวไหนที่มีมากกว่าตัวนั้นเป็นตัวทำละลายตัวไหนมีน้อยกว่าตัวนั้นเป็นตัวละลายนะคะตัวอย่างเช่นแอลกอฮอล์ล้างแผล แอลกอฮอล์ล้างแผลจะมีความเข้มข้นอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบโดยปริมาตรนะคะซึ่ง ประกอบไปด้วยเอทิลแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำนะคะ ความเข้มข้นของเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบลูกบาศก์เซนติเมตรเราจะใช้ ในสัดส่วนหนึ่งร้อยนะคะเราจะใช้เอทิลอยู่เจ็ดสิบใช้น้ำอีกสามสิบนะคะ ซึ่งพวกนี้เป็นของเหลวเหมือนกันอยู่ในสถานะเดียวกันนะคะดังนั้นตัวที่มีมากกว่าคือเอทิลแอลกอฮอล์ก็จะเป็นตัวทำละลายส่วนตัวที่มีน้อยกว่าคือน้ำก็เป็นตัวละลายนะคะ หลักการที่สองหลักการที่สองก็คือเมื่อตัวทำละลายและตัวละลายอยู่ในสถานะต่างกันนะคะตัวนี้เราก็ดูที่ การผสมสารนะคะเมื่อเราผสมสารละลายเรียบร้อยแล้วนะได้สารละลายออกมาถ้าสารมีสถานะเหมือนสารชนิดใดสารนั้นก็จะเป็นตัวทำละลายส่วนสารที่มีสถานะต่างออกไปก็จะเป็นตัวละลายนะคะตัวอย่างเช่นน้ำเกลือน้ำเกลือเนี่ยเกิดจากการผสมของน้ำกับเกลือนะคะซึ่ง เกลือเนี่ยเป็นของแข็งนะคะเกลือเป็นของแข็งน้ำเป็นของเหลวพอเอาสองตัวนี้มาผสมกันมันกลายเป็นของเหลวนะคะได้เป็นน้ำเกลือนั่นเองนะมันมีสถานะเหมือนกันกับน้ำดังนั้นน้ำก็จะเป็นตัวทำละลายส่วนเกลือก็จะเป็นตัวละลายนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างนะคะว่าสารละลายเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกตัวอย่างสารละลายในสถานะของแข็งนะคะตัวนี้ก็คือ อันแรกทองเหลืองนะคะทองเหลืองเนี่ยเกิดจากการผสมระหว่างทองแดงกับสังกะสีซึ่งเราจะใช้ทองแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้สังกะสี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสองตัวนี้อยู่ในสถานะเดียวกัน ทองแดงมีมากกว่าดังนั้นทองแดงก็จะเป็นตัวทำละลายสังกะสีมีน้อยกว่าก็จะเป็นตัวละลาย อันต่อไปคือเหล็กกล้าไร้สนิมนะคะ เกิดจากการผสมระหว่างเหล็กโครเมียมแล้วก็นิกเกิล เหล็กจะใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โครเมียมใช้ สิบแปด แล้วก็นิกเกิลอีก แปด นะคะ เหล็กมีมากที่สุด ดังนั้นเหล็กก็จะกลายเป็นตัวทำละลาย ตัวทำละลายจะมีแค่หนึ่งตัวนะคะ ส่วนที่เหลือมีน้อยนะคะ ก็จะเป็นตัวละลาย ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นสารละลายในสถานะของเหลวนะคะ อันแรกน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเนี่ยเกิดจากการผสมของน้ำกับน้ำตาลซูโครสนะคะ น้ำตาลซูโครสก็คือน้ำตาลที่เราใช้รับประทานทำอาหารต่างๆนะคะ หรือเราเรียกว่าน้ำตาลทรายนั่นเองนะ ซึ่งสองอันนี้เอามาผสมกันนะคะ ได้เนื้อสารออกมาเป็นของเหลว ซึ่งมันตรงกันกับน้ำนะคะ ดังนั้นน้ำก็จะเป็นตัวทำละลาย ส่วนน้ำตาลซูโครสที่เป็นของแข็งก็จะเป็นตัวละลาย ต่อไปคือน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูเนี่ยเกิดจากการผสมน้ำกับกรดแอซิติก กรดแอซิติกเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากรดน้ำส้มได้นะคะ ปริมาณในการผสม เราจะใช้กรดแอซิติกแค่นิดเดียวนะคะ ประมาณ สามถึงสิบ นะคะ ไม่เกินนี้ ถ้าต้องการน้ำส้มสายชู หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร จะใช้กรดแอซิติกแค่ สามถึงสิบ นะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นน้ำนะเราก็จะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยมันมีมากกว่านะคะ ดังนั้นน้ำก็จะเป็นตัวทำละลาย ส่วนกรดแอซิติกก็จะเป็นตัวละลาย อันต่อไปคือแอลกอฮอล์ล้างแผล ตัวนี้อธิบายไปแล้วข้างต้นนะคะ ตัวนี้ประกอบด้วยเอทิล เจ็ดสิบ น้ำอีก สามสิบ นะคะ สองตัวนี้อยู่ในสถานะเดียวกัน ดังนั้นเอทิลมีมากกว่าก็จะกลายเป็นตัวทำละลาย น้ำมีน้อยกว่าเป็นตัวละลาย ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือสารละลายในสถานะแก๊สนะคะ อากาศ อากาศเนี่ยประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก๊สออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแก๊สอื่นๆอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็พวกฝุ่นต่างๆนะคะ ซึ่งพวกนี้อยู่ในสถานะเดียวกันทั้งหมดเลย คือสถานะแก๊ส ตัวที่มีมากที่สุดก็คือไนโตรเจน ดังนั้นไนโตรเจนก็จะเป็นตัวทำละลายนะคะ ส่วนตัวที่เหลือก็จะกลายเป็นตัวละลาย สุดท้ายนะคะ คือแก๊สหุงต้ม แก๊สหุงต้มคือแก๊สที่เราใช้ประกอบอาหารอยู่ตามบ้านตามร้านอาหารทั่วไปนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโพรเพนกับบิวเทน โพรเพนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บิวเทนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นสองตัวนี้มีสถานะเหมือนกัน โพรเพนมากกว่า โพรเพนก็จะเป็นตัวทำละลาย ส่วนบิวเทนมันน้อยกว่า มันก็จะเป็นตัวละลายอ่ะในวันนี้นะคะ เราก็ทำความรู้จักกับสารละลายไปเบื้องต้นแล้วนะคะ เสร็จจากนี้ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจว่าเรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับสารละลาย และสามารถแยกได้ไหมว่าตัวไหนเป็นตัวทำละลายตัวไหนเป็นตัวละลาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ